โอ้โห ครั้งที่สามจะออกแล้วพ่อบอกว่า ถ้ามึงไม่ออกอีกทีนะไอ้แมว โอ้โห
แล้วก็มีเนี่ยมันบดกับกระเทียมให้บิวอ่ะ
ขอกินก่อนนะบ้านเนี้ย นี่ข้าวมันเนื้อนี่ทุกคน บะหมี่เขาโยกกะหล่ำผัดน้ำปลาข้าวมันไก่ร้านเฉิงกงอันนี้
เดี๋ยว
อ่ะโอเค
ก๋วยเตี๋ยวในอ้วนแม่ป้อนมากินหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่อยากกินอ่ะ
ไม่มีมือเลย
เออ
อุ้ยจบเลยอุ้ยจบเลย
เผาผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
Support น้องอุ้มหน่อยได้ไหมคะ
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละสองคนนี้
บีบีลุกเดี๋ยวนี้มาจะไปแล้วลูก
แล้วดูนะบีบีเขาทำอะไรทุกคนดู
ไอเราก็นึกว่าเขาทำกันบ้าน
เขาไม่ได้ทำกันบ้านเขาทำเลยว่าทุกคนดูนะ
แค่พื้น
เอาไม้จิ้มฟันมานั่งแคะพื้นให้มันสะอาด
โอ้ไปแค่บ้านอาม่าไหม
ทีละซี่ทีละซี่โอ้โหบีเอ้ยแม่เลยคิดดูกว่าจะเสร็จทั้งบ้านอะ
โอ้โหบีบีเอาเวลาไปเลี้ยงสือก่อนลูก
วันนี้ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่บิวจะท้อง พรุ่งนี้บิวจะคลอดลูกแล้ว
ใช่
บีบีตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นแต่ใจก็ยังจดจ่ออยู่กับเค้ก อยากกินมากจะบอกว่าตอนนี้เขาเดินทางกันไปที่โรงพยาบาลแล้วนะเพราะว่าคืนนี้เขาต้องไปนอนในที่โรงพยาบาลก่อนเฮียสั่งอาหารร้านเด็ดในกรุงเทพมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเพราะว่าเราจะไปปาร์ตี้กันที่โรงพยาบาลหนึ่งวัน เหนื่อยมากเลยชีวิตเนี้ย <laughs> จะบอกว่าคอนเทนต์บิวเฮียขอยืมนะครับเพราะว่าเฮียทำมาสองรอบแล้วอิ่มจังตังเฮียนะครับแชร์กันออกไปนะฮะอิ่มจังตังเฮียนะครับมาจัดสามร้านเด็ดในกรุงเทพมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาส่งสองร้านแล้วเดี๋ยวอีกร้านหนึ่งจะมาส่งบีบีรู้ไหมว่าลูกโกบิวชื่ออะไร
น้องเบนนี่
เฮ้ยไม่ใช่น้องสมบัติเหรอ
เบนนี่
สมบัติ
เบนนี่
สมบัติ
เขาใกล้จะออกแล้วก็ชื่อเบนนี่
แต่เขายังไม่ออกก็ต้องชื่อสมบัติ แม่บุ๊กอยู่ในนี้ทุกคน โอ้โห
บอกว่าวันนี้ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้นเพราะว่าบุ๊กเองก็กินไม่ได้
อ่าแต่แค่นี้ก็คือเยอะแล้วนะร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนมีร้านอะไรบ้างอันนี้คืออะไร
เปิดมาป้าตั้งกรีซ ใช่
โอ้โห สเต็กเนื้อไดเอท
เนื้อไดเอท mac and cheese top ด้วยเบคอนกรอบๆส่วนอันนี้คือข้าวผัดมันเนื้อราดด้วยมันเนื้อกรอบๆ
อื อ โอ้ขอดูหน่อยได้ไหมขอดูก่อนขอดูก่อน นี่เลยใครอยากกินแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นช่องทางให้นะฮะ
นี่ข้าวผัดมันเนื้อ
โอ้โหข้าวผัดมันเนื้อสักคำได้ไหม เฮ้ย
หอมมาก
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
หอมเนยหอมกระเทียมหอมมันเนื้อแบบมา
อืม อร่อยมากอ่ะ
ชิมดูชิ้นหนึ่งเราต้องตรวจ
อื ม
คิว ซี ก่อนที่เราจะให้บ้านเรากินว่าอร่อยแค่ไหนทุกคนดูสเต็กเนื้อของเขา ทุกคนดูนะมันจะแบบว่าเป็นแบบนี่
โอ้โห
มีเดียมแรข้างนอกมีความสุกข้างในยังมีความฉ่ำๆ
มา ใช่ไอโบตายงานเนี้ย ใครอยากกินกดสั่งตอนนี้เลยแล้วมากินเป็นเพื่อนกันเพราะเดี๋ยวเฮียไปปาร์ตี้ที่โรงพยาบาล
ในชุดอันนี้คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งได้ทาง ไลน์ แอดเท่านั้นนะ วันหนึ่งรับแค่ สิบ ชุด ในเซตนะจะมีแบบสเต็กเนื้อ จะมี mac and cheese จะมีข้าวผัดมันเนื้อ จะมีแบบเครื่องเคียงเขา แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมี rocket สลัดกับไส้กรอกมาให้ด้วยค่ะ
โอ้โหเหมือนสปอนเซอร์แต่ไม่ใช่
ถูกต้องแต่ว่าอัน
อันนี้สั่งมาเองนะทุกคนขึ้นให้หมดเลยทุกคน
เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุ้มแน่นอนทุกคน
อ่าอันนี้คือเราสั่งมาได้แค่สองกล่องนะทุกคนวันนี้และร้านที่ขาดไม่ได้เลยคือบ้านเราชอบกินมากคือเย็นตาโฟนายอ้วน
ต้อง ถูกต้อง ที่หนึ่งในใจ
คือ ใช่
บะหมี่กับเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็ที่อร่อยที่สุดของเขาคือนี่ทุกคน
โอ้โห เกี๊ยวทอด
จะบอกว่าอันนี้เฮียกับโบเคยจะตีกันแล้วนะจริงๆก็ตีกันอยู่แล้วนะแต่พอถ้ามีอันเนี้ยจะแย่งกันตลอด
ใช่ต้องแย่งกันน่ะตีประจำ อื
อืม
อ
แล้วก็อีกหนึ่งร้านเอาใจแม่ค่ะ แม่เป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มากๆนี่วันนี้เราสั่งข้าวมันไก่เฉินกง
อ่า เฉินกง
ต้อง
นี่ฮะทุกคนข้าวมันไก่เฉินกงนะฮะ
ใช่ค่ะ
สาขาวรจักรนี่ใครอยากกินก็โทรไปสั่งได้เลยนะอันนี้เนี่ยนะ
นี่ แล้วอันนี้คือ แล้วอันนี้คือภูมิใจนำเสนอนี่ออกมาไม่ได้
อะไรคะ
บะหมี่
เขาหยก
มันจะเป็นแบบเนี้ย เส้นเล็กกรุบๆ แล้วก็แบบว่ากินกับนี่ข้าวหยกแล้วข้าง
อันนี้โคตรอร่อยเลยเนี่ย
อันนี้คือคุณแม่บิวชอบมาก เพราะว่าเขาชอบกินผักกาดดอง
ใช่ อ่าใช่
แล้วก็เส้นบะหมี่ ส่วนหมูนี่ให้เฮียกับโบกิน
อันนี้คือจัดให้บิวเลยเขาหยก
ต้อง ไปกินข้าวด้วยกันไม่ได้ เราก็ไปเสิร์ฟถึงที่ค่ะ
เราสั่งมาเลยทุกคนยังไงก็ใครอยากกินแบบเราวันนี้
และนี่นี่อีกหนึ่งอย่างที่บิวชอบมากๆ
อะไรอะไร
กะหล่ำปีน้ำปลา
ออกมาสั่งเหรอ
ราดด้วยกุ้งกับกระเทียมกรอบๆ
โอ้โห
ให้คุณแม่กินกับเส้นบะหมี่
ขอดูหน่อยขอดูขอดูก่อนโอ้โหกะหรี่
อื มบะหมี่อะไร
เอ้ยกะหรี่อะไร
ป้าจะไปเหรอ
กะหล่ำไม่ได้กะหรี่อ่าเห็นไหมทุกคนต้อนรับหลานของเราปาร์ตี้เขาเรียกว่าปาร์ตี้ก่อนคลอดไม่กี่ชั่วโมง
เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูความวุ่นวายอันเนี้ยจะหมดไปภายในสิบนาทีบอกเลย
วุ่นวายแน่นอนทุกคนยังไงก็ใครอยากกินแบบเรานะทุกคนหรือแบบว่าอยากสั่งแล้วมานั่งกินพร้อมเราวันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นช่องทางทั้งสามช่องทางให้เลยสามร้านให้เลยทุกคนนี่ไปสั่งมาแล้วมานั่งกินพร้อมกันบอกเลยว่าอร่อยมาก
นะ ใช่ ต้อง
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางเลยไหม
ใช่ค่ะ
ขนขึ้นรถครับไปครับทุกคนไป
ไป
ทุกคนตอนนี้คือเรากำลังเดินทางนะฮะทุกคนไปโรงพยาบาลแล้วนะครับความจริงแม่ไม่ต้องไปก็ได้นะอะไรวะ ความจริงแม่คือที่ต้องไปเลยแหละทุกคนแต่แม่เขาอะเขารอเฮียไง
แม่นะคะ
แม่บุ๊กอะเขารอที่จะไปกับเฮียกับบีบีด้วยกันไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่ช็อตกันทุกครั้งไม่ได้เหรอ
เออมันไม่ได้นะคือตอนนี้โบลุงน้อยกับตัวเทียล่วงหน้าไปก่อนเราประมาณสิบห้านาที
ใช
ตรง่นู้นแล้วแล้วเรากำลังเดินทางไปทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะไปจัดปาร์ตี้กันที่นู่นอย่างที่บอกทุกคนอาหารเราอยู่ข้างหลังรถเรียบร้อยแล้วแล้วตอนแม่จะออกลูกอ่ะจะ
ทำไม
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะตายอะก็ออกเองอะ
แล้วตอนออกมาตอนออกมา
คือบาสออกอะจาก
ตอนออกมาจะคลอดบีบีเป็นไงบ้างเฮียจำได้เลยเฮียมีรูปอยู่ดิเฮียขึ้นให้ดู
อ่ะ
เฮียจับท้องแม่บุ๊กอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวขึ้นรูปนี้ให้ดู นี่คือรูปหนึ่งวันก่อนออกลูกเหมือนบิวนะ
อืม
ออกลูกอีกแล้วทุกคนคลอดลูกเฮียอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็นั่งกอดแม่บุ๊กนั่งดูว่าจะออกมาแล้วลูกตอนเช้าเราจะออกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คลอดลูก อืม
ความรู้สึกตอนนั้นมาเป็นไง
สิ่งแรกที่กังวลแบบกังวลมากๆเลยนะครบสามสิบสองไหม
อ่า
อุ้ย
อืมใช่
เฮียไปบนที่ไปขอเจ้าแม่งู
เจ้าศาลเจ้าแม่งู
เออ
แกยัง
ที่พระรามสองแกเรียบร้อยแล้ว
<coughs> ใช่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือกังวลอยู่แค่อย่างเดียวคืออยากให้เขาออกมาครบสามสิบสองประการ
ใช่แล้วก็เป็นเด็กดีเด็กแบบสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
พอเลย
อืม
เออเพราะว่ามันตรวจดูไม่ได้สิ่งที่หมอตรวจดูได้ก็คือแค่ดาวน์ซินโดรมนึกออกไหมทุกคน
ขอให้ออกมาครบนะ ถูกต้อง อ่า
แล้วก็แบบเขาไม่สามารถดูแบบว่าความแบบ
ความสมบูรณ์ของอวัยวะ
สมบูรณ์ของแบบเออได้อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เรากังวลแบบกังวลมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าตอนเด็กอะเฮียชอบไปทำร้ายสัตว์
มา ขอแล้วขออีกว่าขอให้บีออกมาครบสามสิบสองประการนะอะไรอย่างเงี้ยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
<coughs> ใช่ ใช่
เออแค่นี้พอเลยแล้วออกมาแล้วพอสุขภาพแข็งแรงครบสามสิบสองแค่เนี้ย
อืม
โล่งอกเลยทันเนี้ยชีวิตเป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ขอแค่นี้เอง
หมอจะแบบว่าพูดครบสามสิบสองสมบูรณ์ครับอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นอะ
โอ้โหแล้วตอนแม่เขาพูดอย่างงี้ป่ะรู้สึกไง
มันไม่ได้กังวลอะไรเลยกังวลให้ออกง่ายๆอย่างเดียว
ป้าป้าพา
ไม่คิดอะไรกับบาสเลยเหรอ
คิดอะไรอ่ะ
ป้าทำแม่ไปโรงพยาบาลสามรอบอะจนแบบคนคนที่บ้านไม่เชื่อแล้วอะ
สามรอบอ่ะ จนกูจนโดนด่าอะ ออกมาหมดเลยงวงเงียวเงียววิ่งไปสตาร์ทรถ
อ่า เออ
อ่ะกูเลงกูเลงไปทางโรงพยาบาล
อ่า
ไปถึงนอนอ่ะเงียบ
เงียบไม่ออกกลับบ้านกัน อ่าจะออกแล้ว
อ่ะไปอีก
ขนกันไปโรงพยาบาลอีก อ่ะยังไม่ออก ครั้งที่สามจะออกแล้ว พ่อบอกว่า ถ้ามึงไม่ออกอีกทีนะไอ้แมว
เงียบ
แล้วแม่ไม่ตัดสินใจผ่าคลอดไปเลยคะ
เป็น
บุ๊กสมัยนั้นไม่ได้หมอเขาไม่ได้กำหนดว่าเอ้ยคุณผ่าได้เขาให้เลือกไง
อืม
อ๋อ
เออจะให้ออกเองก็คือออกเองได้ก็ออก
ใช่ สมัยนี้ก็คือเรากำหนดได้แล้วว่าเราจะออก่วันไหนจะ
ใช
อ๋อ
เป็นยังไงเหมือนบิลเนี่ยกำหนดว่าพรุ่งนี้ต้องออก
อ่า
มันจะได้ความสะดวกสบายเราด้วยเพราะว่าเราก็มีงานการที่ต้องทำใช่ไหมเราก็
ใช่
มันจะได้เขาเรียกว่ากำหนดการที่แน่นอนไม่ต้องแบบมาคาดเดาอะไรเงี้ย
สามารถกำหนดได้ อ่า จะมีกำหนดการที่แน่นอนใช่
ใช
แล้วจะแบบว่าเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไร
่
วางแผนถูกต้องอะไรเงี้ยเออ
อ่าวางแผนถูกต้อง สมัยนี้ก็ เป็นวิวัฒนาการที่ดี
แต่ว่าข้อเสียของการผ่าคลอดคืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
จะได้แค่สองท้อง
ท้องสองคน เ
อื
อ๋
ม
พราะว่ามันจะบาง
อ
ถูกต้องแต่ว่าณตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเขาพัฒนาไปไหนแต่ว่าสมัยที่บุ๊คคลอดบีบีอะหมอบอกว่า
แล้วแต่คน อืม ได้แค่สอง
ถ้าเออใช่ได้แค่สองคนนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของแม่นี่คือคลอดธรรมชาติสามคนเลยนะ
อืม
ธรรมชาติสอง
เอาธรรมชาติสองเหรอ
โบผ่าไง
แล้วทำไมแม่ถึงผ่า
โบไม่กลับไงโบไม่กลับหัว
ไม่กลับหัว
เออไม่ยอมกลับ
แต่ปวดท้องแต่
อ๋อ
แล้วปวดมากอืมแล้วปวดแล้วไม่ไหวแล้วอะ
ปวดท้องเหรอคะ อ๋อเหรอ
แล้วก็คือผ่าเลยเพราะงั้นแย่ทั้งแม่ทั้งลูก
อืม แล้วตอนเห็นหน้าบาสเป็นไงบ้างตอนนั้น
โอ้โหก็แต่กูเกือบตายอ่ะ
เฮียตอนออกมาทุกคนคือแม่
โอ้โห
เกือบตายจริงๆ เพราะว่าเฮียตัวใหญ่มาก
คือภาพนั้นยังขึ้นอยู่อ่ะยังขึ้นอยู่หน้านี่เลยอ่ะ
แล้วออกมาไม่ได้ ใช่ จนจนพยาบาลกับหมอต้องไปเอาที่ดูดอะมาดูดหัวจับ
ดึงเอาดึงดึง
เฮียออกมาเฮียหัวเน่านะ
ดึง
ไว้
บุ้ง
บุ้งแตก
เห็นหน้าลู อะไรเงี้ย moment อย่างเงี้
เออไม่ร้องเหรอ
ก็ดีใจบอกว่าผู้ชายผู้หญิงเขาก็บอกผู้ชายโอ้
ยนะลูก
โอ
โห
อ๋อสมัย้นั้นก็ไม่รู้เพศเหรอคะ
มาลุ้นกันเองมาลุ้นโอ้
ไม่รู้
จริงเห
โห
เขารู้ได้เขาคลอดแม่กับอาม่ากระโดดแบบอันนี้อันนี้พ่อเล่าให้ฟังนะแบบ
รอ
ใช่
ผู้ชายครับอำพ่อนี่แบบโอ้โห
ดีใจมาก
ลูกชายกูปิดปิดโรงงานเลี้ยงสมัยเนี้ยคือมันสะดวกสบายมากทุกคนสามารถรู้เลยว่าแบบ
เพราะว่า ไม่ได้ไปอุลตราซาวด์นอนอย่างนี้นะไม่
อันตราซาวไม่ได้อุลตราซาวอุลตราซาวอุลตร้าแมนชูด
พอรู้ว่าเป็นผู้ชายอาม่าเขาไปไปไปโรงพยาบาลแบบโรงพยาบาลนั่นน่ะ
อืมอืม
ไปซื้อไปเหมาโต๊ะอะ
เห็น
ซื้อบริจาคโรงพยาบาลเป็นร้อยตัวเลย
เป็นไงเห็นไหมลูกชายแล้วออกมาทุกวันนี้เป็นไงนี่คือแบบ
อาม่าเขาแบบ ภูมิใจอะไร
ภูมิใจมาก โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอบิวที่โรงพยาบาลเลยแล้วกันเพราะตอนนี้โบกับลุงน้อยกับสุธีอยู่ที่นู่นแล้ว
ถึงแล้วมั้ง
น้องบีบีไปไหนคะขอเสียงน้องบีบีหน่อย
หลับ
อ้าวหลับแล้ว
หลับเรียบร้อยทุกคนอยู่หลังรถโอเคทุกคนเดินทางได้ครับไปครับ
<laughs>
โอ้โห นี่มันห้องโรงพยาบาลหรือโรงแรมวะเนี่ย ทุกคนดูดิ
ใครตดอ่ะ
ไอบิวอะเฮ้ย
บีบีดูกบิวดิ
บีบีดูโกบิวก่อนเร็ว
รู้ป่ะว่าเพิ่งจะผ่านช่วงสนทนาทอล์กอ่ะ
เฮ้ย เอาแล้วทุกคนมาลื้อกินข้าวก่อนเฮ้ยบิวเต้นใหม่สิบิวเต้นใหม่สิบิวเต้นใหม่สิ
เฮ้ยท้องวันสุดท้ายแล้วนะ
บิวเต้นใหม่สิมาจะไม่เห็นสภาพ
ฮะ
โทรหาเพลงเต้นกัน
นี้แล้วนะ บีบีเต้นกับโกบิวกันคิงชานะดิ้ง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 คิงชานะดิ้ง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 คิงชานะ
เฮ้ยตอนเนี้ย
ภาพสุดท้ายแล้วอะก่อนคลอดอะดูดิ
ขอกินก่อน
โอ้โห
แล้วก็มีเนี่ยมันบดกับกระเทียมให้บิวอ่ะ
ขอกินก่อนนะบ้านเนี้ย นี่ข้าวมันเนื้อนี่ทุกคน อยากกินไปสั่งเอาเองนะฮะแม่หิวข้าวไหม
ไม่หิวมั้ง
โอเค โอเค
โอเด็กเพื่อนเอ๋ยคือยังเคยว่าสั้น
เอาเป็นไงเนื้อ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มึงเจอข้าวผัดมันเนื้อตายอ่ะบอกเลยนี่ครับทุกคนดูครับน่ากินไหมฮะ โอ้ยเปิดลงมาครับ
ยายบอกให้ปิดให้
ว้
โอ้โหตั้งแต่เช้านี้ อี พี แรกๆโอ้โหมุกนี้ยังเอามาใช้อยู่สองสามปีก็ยังเอามาใช้อยู่
ทุกคนดูครับนี่ครับเนื้อจิ้มแจ่วอ่ะ
คุณโบเขาแบบไม่รอแล้วว่าคุณโบ
อันนี้เนื้อป่ะ
เนื้อข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
โอ้อยากกินนะ
ดูดิอาหารบนโต๊ะของเราอ่ะทุกคนตอนนี้
ไม่กิน
อือหือท่านี้มันกินเนื้อดูน้อยมาแล้ว
ไหนแม่เดี๋ยวต้องเอาน้ำออกก่อน
ลองชิมดูเฮียสั่งมา
อืมกินเปล่า
ไปครับ แล้วหันมาบอกกล้องว่า
ข้าวมีข้าวมี
เป็นไง เดี๋ยวนิดนึงไม่ต้องกินแล้ว
อันนี้เขาโยกของบิวอันนี้ของบิว
และนี่คือ บะหมี่เขาโยกกะหล่ำผัดน้ำปลา ข้าวมันไก่ร้านเฉิงกง
อาจจะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวในอ้วนอุ้ยอันนี้อร่อยมากทุกคน
อ่ะโอเค
เย็นตาโฟบะเต็งระดับตำนานแต่อันนี้คือกะเพรา
เจอกัน อี พี สี่
เนื้อทุกคนอร่อยมากตอนนี้คือดีใจมากทุกคนดูดิ ลุงน้อยกินข้าวที่เฮียซื้อมาให้อ่ะ
หิวอ่ะ
อร่อยไหมลุงน้อยอันนี้
อร่อยมากเป็นเนื้อที่สุดยอดเลย
นี่เนื้อนี้อร่อยไหม
อร่อยนี่ผัด
นั่น
ไปเรียก
อะไรบ้าง
นั่น
เขามา
เดี๋ยวเจอข้าวมันไก่เฉิงตงลุงน้อยตกใจบอกเลยอันนี้ก็เป็นคนสายเนื้อเลยนะดู
ระวังไม่ได้อ่านเลยลูกเดี๋ยวคุณแม่มา
อ้ำเข้าไป ไอโบก็อ้ำเข้าไป
มันเหมือนแข่งกิน
ลุงน้อยบังกล้องลุงน้อยไม่อยู่ข้างหลังบิวกินอะไรไหมแม่บังกล้อง
ทำได้
โอ้ยเอาไปไว้ที่อื่นเลย
แม่บังกล้องนี่อันนี้คือแนะนำเลยฮะบะหมี่เขาหยก
คืออะไรครับ
เขาหยกคืออะไรฮะ
เขาหยกก็คือเขามันจะสีขาวหน่อย ตลกดิห้าหน่อยห้าหน่อย โอเค ไปแล้วธนิน
หืมเฮีย
เป็นไงบะหมี่เขาหยก
ไม่ผสมไหม
เขาโยกอ่ะ
ทุกคนดูนี่ดิ
ให้แจ้งเบอร์ห้องแล้วเขาจะเอา
โคตรน่ากินอ่ะนี่
เขาจะมาส่งกับยามแล้วยามจะไปส่ง
อืม แม่ข้าวมันไก่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ลุงน้อยก็กินด้วยอ่ะชอบอ่ะ
เราก็กินแต่เขาหิวนะอร่อย
อุ้ยลุงน้อยชอบกินเนื้อว่ะ
วันนี้ก็ลาบเนื้อ
หิวไม่ถามจริงตอนก่อนมา
โคตรหิวเลยไม่ได้กินอะไรเลยเฮียบอกมีเยอะ
ใจเย็นคุยกันใจเย็นโมโหใคร
ไม่อะโมโห เฮีย
ใช่เปล่า
อุ้ยมาชอบกินอันเนี้ย
ธนินทำอะไรอ่ะ
ออกมาเหมือนโบอะค่ะ
อุ่นให้บิวครับ
อ๋อ
นี่
แม่ป้อนมากินหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่อยากกินอ่ะ
ไม่มีมือไง
เออ
อุ้ยจบเลยอุ้ยจบเลย
ถ้าเบนนี่ออกมาพรุ่งนี้แล้วหน้าเหมือนโบอะ
คืออันนั้นอะซีปึกหมดเลยอะ
ออกออกแล้วเป็นยังไงออกออกแล้วหน้าเป็นไงเหมือนโบ
หน้าเหมือนโบเลยอะ
เขาหยกอ่ะทุกคนเฮียชอบมากดูนี่ อืม อืม
ให้บิวชิมผักกาดดองไหมคะ ได้
ไก่ทอด
ล่าสุดลุงน้อยกิน rocket สลัดกับข้าวแล้วค่ะ
ข้าวมันไก่
เฮ้ย
อร่อยไหมคะ
อันนี้อร่อยเนี่ย
อร่อยไหมคะ rocket ค่ะ
อันนี้เขาล็อกเก็ตลุงน้อยชอบกินเหรอ
เออกรอบๆดี
เฮียเป็นคนไม่ชอบกิน rocket เพราะมันเหม็น
อร่อย
แต่ลุงน้อยชอบ
เขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
ทุกคนดูแม่ดิแม่
ถ้าบิวมันจะ
enjoy มากเลยอ่ะ
รู้ป่ะแม่
หิวบุ๊กหิว
ถ้าเป็นห้องเป็นห้องพิเศษธรรมดาแบบห้องแบบ เปิดเข้ามาแล้วแบบว่ามีแต่เตียงคนไข้แล้วบ้านเราขนาดเนี้ยเข้ามาเป็นไงวะ
อ่า ก็ยืนออกกันอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ
เพราะว่า ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมีห้องแบบนี้
อืม
ตอนนี้เข้าใจแล้วครอบครัวใหญ่
เพราะว่าญาติครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ต้องแบบนี้ขอกินหน่อย
แม่ไปหลงที่ไหนมาเมื่อกี้ขึ้นไปชั้นสี่ที่ไหนมาคะ
ไม่ใหญ่แต่ว่า
ขึ้นไปชั้นสี่แล้วก็ลงมาชั้น
แต่ว่า
แล้วหิ้วกันแบบเข้าบ้านเข้าเข้า
ทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นผิดตึกไปขึ้นตึกไหนก็ไม่รู้เสร็จพอเดินออกไปจุ๊บพยาบาลบอกมาห้องไหนคะอ๋อที่นี่ไม่ใช่นะครับไปอีกตึกหนึ่ง ไก่โคตรนุ่มอ่ะทุกคนดูนี่แล้วมันราดกับข้าวแบบนี้
เอาละได้กินแล้วก็เตี๋ยว
แล้วก็นี่น้ำจิ้มแบบนี้ลุงน้อยมันหอมเนาะ
กินได้เลย
อร่อยมากนี่คนกินอะไร
อันนี้กินอะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
ข้าวผัดมันเนื้อครับ เป็นไง
สุดๆอ่ะ
ธนินพี่คิดว่าธนินจะกินอันนี้ด้วยซ้ำ mac and cheese เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวกินเนื้อก่อนเพราะว่า พี่บุ๊กก็รู้ชีวิตเราก็อยู่กับบ้านนี้เราต้องกินของที่มีมูลค่าก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไม่งั้นไม่ทัน
เนื้ออย่างนี้ลุงน้อยชอบใช่ไหม
แม่
โอ้โหแล้วกินกับข้าวมันเนื้อ
วันหนึ่งอะโอ้ตอนนั้น
จิ้มตัวไหน
แล้วราดแจ่วอะ
แต่เนี่ยเข้าใจเพราะว่าอะไรปะ
จิ้มเลยค่ะจิ้มเลย
ราดแจ่วเลย
ตอนจะผ่าไอเนี้ยออกอะ
ใช่ค่ะจิ้มแจ่วค่ะลุงน้อย
จิ้มแจ่วเลย
จำได้ปะไอ้ก้อนเนื้อ
โอ้โหธนินกินเฮียก็มีความสุขคุณพ่อ
รู้ปะคือกลัวมากกลัวแบบจะเข้าห้องผ่ากลัวแบบ
คุณพ่อดูแลตัวเอง
พรุ่งนี้ทำไมแม่
อันนี้จะเป็นพ่อคนละ
เป็นเลยนะ
อวยพรธนิน
เป็นพ่อ ไม่พอยังไงวะ
อวยพรอะไรอวยพรธนิน
กูทำไปแล้วเมื่อก่อนออกมาไง
ไม่อยากมีลูกไหม
ใช่อันนี้คลิปที่แล้ว
เมา
ฮะคนละคลิปเหรอ
คนละคลิปกันอันนี้ไม่ใช่
ก็ยินดีกับธนินด้วย
น้องที่อยากมี
บัสยินดีกับธนินด้วย
แบบมีลูกแบบโตขึ้นเราท้องอ่ะอยากมีไหม
อ่า
อยู่ดีๆก็ได้ลูกชายแล้ว
อ้าวแล้วทำไมแล้วยังไงแม่อวยพรแปลกๆอยู่ดีๆ
ลูกคืออะไรรู้ปะ
เขามีลูกชายแล้วภูมิใจด้วย
งั้นผมถามแม่จากคนที่แม่มีประสบการณ์
อืม
เออ
ลูก
ไปแล้วไม่ฟังเลยเขาหนีเลย
ใช่
อย่างแม่อย่างเงี้ยลูกคนแรกก็เป็นลูกชายเลย
อ่ะ ใช่
รู้สึกยังไงครับ
ตอนแรกอะดีใจ
เหมือนผมเลยเราสถานการณ์เดียวกันตอนแรกดีใจ
พวกเราจะไม่สูญพันธุ์เพราะพวกเราผสมพันธุ์กันในเผา
หลังๆมาเริ่มไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเขาน่ารักเกิน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันโอนให้ห้าสิบ
ไม่ใช่กลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับลูกไง
แน่อะไรของแม่วะเนี่ยอุ้ยอาหารเราจะหมดแล้วอ่ะทุกคนไลน์บุฟเฟ่คืนนี้แต่นี่ยังมีนะครับนี่โอ้โห
ขาดของหวานอะไรบุฟเฟ่อะ
มาเขาบอกว่าขายของหวานโชว์
สั่งไม่ทัน
โชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อย
ไม่มี
วันนี้เราจะอยู่กันถึงกี่โมง
อยู่ดึกไม่ได้บิวต้องพักผ่อนนะพรุ่งนี้ต้อง
เออใช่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 วันนี้
เตรียมตัว
บิวต้องนอน
อ๋อหมอบอกว่า เฮ้ยแถวนี้ใกล้นี่
หมอบอกว่าให้งดถึงเที่ยงคืน
อยากไปว่ะเอ้า
ไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย
เล่นเองตบเองด้วย
เขาก็พูดไปงั้นนะพี่บุ๊คสุดท้ายเขาไม่กล้า
ป้าพูดว่าอะไรนะกะหรี่เลยนะบอกว่าบิวชอบกะหรี่เลยนะ
เฮ้ย
ย้อนกลับไปฟังตอนแรก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกะหรี่
อื มกะหรี่อะไร
เอ้ยกะหรี่อะไร
บิวบอกว่าธนินลง story หน่อยไม่ลงเลยแล้วดูธนินลงดิ
อันนี้คือเท้าช้าง
เฮ้ยทำไมเท้าแย่ขนาดนี้อ่ะ
อันนี้บอกได้ทำไมถึงลงอย่างนั้น
ผม happy ที่เห็นว่าบิวอะ
ที่
เตรียมพร้อมที่จะเป็นแม่คนแล้ว
happy ใช่ไหม
มันออกมาทางแบบว่ามันเต่งไปจนถึงเท้าเลยใช่
อ๋อเตะมาทางเท้าอะไรอย่างงี้ก็เลยลง story เป็นเท้าไป
ใช่
อืม
ตื่นเต้นไหมสองคนนี้อยากรู้
ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นมาก
เขาต้องมาติดมอนิเตอร์เลยเขามาติดเลยไหม
มอนิเตอร์คืออะไร sound check เหรอ sound check ไงเนี่ย
บอกเขาว่าทุ่มครึ่งนะ
One check one two check สภาพตอนนี้รู้สึกไงแบบตอนนี้อีกถอยหลังนับถอยหลังอีกไม่
ไม่ได้
ไม่ชอบให้ใครแตะไหล่
เกิน งั้นกูตบอันนี้ได้ได้ช็อตได้ช็อต หนึ่งสองสามไป
ตึ๊ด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 
ถ้าไม่ไหวก็พักกันเถอะตอนนี้
เออพักเถอะ
นี่คือในโรงพยาบาลนะ โอ้โหบีบี บีอยู่บ้านเหรอลูกอุ้ยมีห้องสวยมากเลยทุกคนดูดิ
ป้าเปิดดู
เปิดตรงไหนคะ
ป้าเปิดนี่ดูว่าป้าจะสวยมาก
จริงเหรอ
เนี่ยสวยไหม
โอ้โห
สวยไหม
เป็นสนามบอลทุกคนดูดิ สนามฟุตซอลข้างล่างเป็นสนามฟุตซอลลูก
เออไม่เห็นป้าอุ้มดู
อยากให้อุ้มไหมอ่ามาป้าอุ้มให้
รถไฟเหรอ
นี่ไงสนามฟุตซอลเป็นไง เห็นยังวันนี้ก็ทุกคนจะบอกว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วว่าน้องเบนนี่จะออกมาถ้าน้องเบนนี่ดูเทปนี้อยู่บีบีมีอะไรอยากจะบอกน้องเบนนี่บ้าง
ขอให้น้องเบนนี่ปลอดภัยขอให้น้องเบนนี่มีปังปังรวยรวยเยอะๆมีเงินเยอะๆสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง ใช่
เกิดมาเกิดมาไม่มีคนทำร้าย
โอ้
ไม่ฝันร้ายเลยนะ
อืม
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยใช่ไหมไม่ฝันร้ายเพราะอะไรทำไมบีบีถึงบอกให้ไม่ให้น้องฝันร้าย
คนเราฝันร้ายเราก็จะกลัวแล้วก็ฉีดไป
อ๋อมันกลัวใช่ไหมแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ตัวเราก็ฉี่แตกออกมา
ใช่ ใช่อุ้ยป้ามีห้องข้างบนด้วย
เออห้องเล็กๆลูก <laughs> สงสัยไปหมด <laughs> ใครอยากดูรีวิวห้อง ที่โรงพยาบาลนี้บ้างเพราะมันไม่ได้ห้องธรรมดาที่แบบเหมือนโรงพยาบาลปกติที่แบบว่าห้องแบบห้องพิเศษปกติอันนี้คือห้องเหมือนอย่างกับโรงแรมทุกคนแล้วดูแยกห้องออกมาเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูพักผ่อนดูทีวีได้เลยนะบีบีอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวป้ามานะ
ไปเลย
เออบีบีไล่ป้าเหรอ
ก็ไปเลยสิหนูก็ดูรีวิว
อ่ะพูดซึ้งๆถึงป้าสักประโยคนึง
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมเอาไปเลยสามรอบหลุด
นี่ไปแล้วนะ
ไปเลย
แล้วพอเราเปิดประตูห้องนี้ออกมาทุกคนก็จะเจอกับข้างนอกนี่คือห้องนั่งเล่นนะทุกคนอะไรคะ
พูดอ่ะ support หน่อยกัน
ต้องบอกว่าไหนถ้าคุณจะกินข้าวอันนี้นี่พนักงานบิวนะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ อ่ะพูดก่อน
แล้วต้องพูดต่อหน้าน้องเลย
สามรอบสามรอบหนึ่งสองสาม
ดู
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
กูคงไม่คิดว่าเขาจะเล่นด้วยนะ อ่ะตาวละ support support สักคำหนึ่ง
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออแค่นั้นแหละ มา อะไรนะไม่มีความสุขจริงเลยเล่นกับเล่นกับทุกคนเออ
ไอ้นั่นมันเข้ามันเข้าไปในนั้นอันนั้นอะ
ทุกคนย้อนภาพกลับไปดูแววตาที่เวลาเขาเล่นกับน้องๆอ่ะ
โอ้โหนี่อย่าพูดความจริงดิ ดูแม่บุ๊กยืนดูนะ
Support น้องอุ้มหน่อยได้ไหมคะ
พอละไอ้เหี้ยรอบเดียวพอละ
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะนี่เอาอะไรสามรอบ
โอ้โห นี่คือตัวจริงเขาอยากฟังมา เร็ว support ยกกล้องเองด้วยหงายขึ้นข้างบนอย่างนี้เลย
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เอาไปเลยสามรอบ
พอ
โอเคขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ห้องนี้ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยทุกคนพอเปิดประตูเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะเจอห้องน้ำดูห้องน้ำนี่ โอ้โหมา ดูห้องน้ำดิ อย่างกับโรงแรมอ่ะทุกคน ตอนนี้คือห้องของคนที่กำลังจะคลอดทุกคนคือห้องใหญ่มาก เตียงแบบนี้นอนแบบนี้แล้วมีที่นั่งของคนแบบว่าคนมาเฝ้าด้วย มีโทรทัศน์ ห้องน้ำ ถือว่าเลิศมาก อ่ะดู
เฮ้ย ออกมา เฮ้ย บี อันนี้ห้องกบโบนะเนี่ย
เปิดยูทูบ
เฮ้ย มี Netflix ว่ะ เฮ้ย มี Netflix ด้วย
ไหนหุ้ย
ดีแล้ว
ไปไหนอะไปไหนอะ
เลิศนะวันนี้
ฟ้องแม่
บีปิดประตูด้วย
เอาโดนโกโบแย่งที่นอนแล้วลูก
ก็เลยบีลุกไปเองอ่ะ
อ้าวบีบี
คนที่จัดการได้คืออาม่าไปเรียกอาม่ามา
อ่ะไปเรียกอาม่าบอกจัดการโกโบหน่อยไปอ่ะไป
ม่าจัดการได้ไป
เริ่มคาเสียงบาสว่ะ
จัดการโบให้หน่อย
เรื่องอะไรคะ ลูกโบทำไมทำไมหลานรัก แย่งอะไรแย่งอะไรไปดูดิ
โบแย่งเตียงอ่ะพาไปเลยไปเลย
แย่งหลานเหรอลูก
ไม่ได้แรงค่ะ
ให้หลานนอน
อ่ะนอนด้วยใกล้กัน
อ่าให้หลานนอนนอนใกล้ๆกันเอานอนใกล้ๆ
อ่ะนอนด้วยกันนอนด้วยกัน
อ่ะนอนด้วยกัน
กัน
เฮ้ยเป็นภาพที่ไม่เคยมีนะหน่อยโบอ่ะ
นอนด้วยกัน
อุ้ยแต่เตียงเขาเล็กเนาะ
โอ้โห
นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันอ่ะห่มผ้าแม่ห่มผ้า
เฮ้ย มาให้นะ
เออเอา
อ่าโอเคดูโทรทัศน์ด้วยกันนะอย่าตีกันนะโอเคนะโอเค
ออกไปจะนอนแล้ว
อ่ะหอมแก้มโกโบหน่อยป้าไปแล้วป้าไม่กลัวละหอมแก้มทีนึง
หอมแก้มก็บอก เย้
โอเค และนี่คือความวุ่นวายของบ้านเรานะฮะ ปาร์ตี้ฉลองก่อนคลอดหนึ่งวันนะฮะทุกคน
เฮ้ยมันนึง
อำลาเป็นอำลาแล้วนะ
ไปแล้วเหรอเฮียไปแล้วเหรอ
จะได้ผ่านเธอไปกลับแล้วเหรอ
ไม่
คืออะไรเฮีย
ไม่พูด
นะ
เราไป
ว่าอะไรปะ
ไม่รู้คุณจะพูดอะไรก็ไม่รู้เฮียตื่นเต้นมากเลยตอนเนี้ย
อะไรบอกว่าอะไรปะอุ้ยองอีอุ่น
ใครนะ
แม่
แม่
อุ้ยอุ้ยอ่องอีอุ่น
ออกไอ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 
อ๋อเย็น
นี่ตอนนี้คือเสียงหัวใจน้องเบนนี่ทุกคนนี่ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ตึบตับตึบตับตึบตับเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้ห้ามตลกนะเว้ย
เอาตลกอะไรวะ
เพราะอะไรถึงตลกไม่ได้
เจ็บแผลดิถ้าขำอ่ะ
เขาบอกว่า
อ๋อห้ามขำ
อ๋อเดี๋ยวแผลปลีเดี๋ยวแผลปลี
ต้องโกรธกันพรุ่งนี้ห้ามคุยกันโอเคปะ
โอ้โหทำทำยากอ่ะ
กูจะทำได้ไงวะ
คือเป็นอะไรที่ทำยากมากห้ามตลกอ่ะ
เฮ้ยแล้วขำยังไงไม่ให้มันโดนพุงอ่ะ
ก็ นี่ไง อืม
เออว่ะถ้าขำมันจะเก่งหน้าท้องว่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออใช่
ใช่
เออไม่ได้ว่ะแค่นี้ยังยังต้องเกร็งท้องอ่ะ
ไม่ได้บิวปล่อยไปธรรมชาติถ้าเกิดแตกถ้าเกิดมันแล้วไอ้ที่เย็บแตกก็เย็บใหม่
ไปลองดิลองดิ อร่อยมากอ่ะ
โอ้ย
เด้งนี้เด้งเลยอ่ะ
อันนี้เด้งเหรอ
เดี๋ยวเราไปเจอหน้าน้องเบนนี่กันเลย
เด้งเลย
ไปกันเลย
ศึกษา ศึกษาวิธีถ่ายคลิปอยู่
อะไรอ่ะ
เทมเป้ทัฟเฟิลค่ะ
อะไรเนี่ย เทมเป้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยได้ปะ
แล้วกดแค่นี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เตียงพยาบาล
นี่ไง
เอาขึ้นยังไงอะกดดิ
กดขึ้นเลย
ป้า ป้าจำแผ่นนี้ได้ไหมในความทรงจำเราอะตอนที่มา
กดเลย
เออรู้แล้ว
ล้มไง แล้วเราต้องไปฟังอย่างเงี้ย
ใช่ต้องมาฟังเสียงหัวใจลูกอันนี้ดิเพราะตอนนั้นน่ะล้มเสร็จปุ๊บหมอบอกว่าทำอะไรไม่ได้ต้องมาฟังเสียงหัวใจว่าเด็กยังปกติดีอยู่เปล่าแล้วเรามานั่งฟัง
ยืนมาป้อนข้าวเกรียบกับมือหน่อยอร่อย แต่ขนมอร่อยอะเราอะ ขนมอร่อยมากเลยมา
โอ้โหมันนั่นคือแบบ
เอาไหมคะเอานี้ไหมคะ
อันนั้นอร่อย
คือตอนนั้นคือแบบ
เอส แอน ทีไงข้างล่าง
ใจไม่ดีเลยอะทุกคน
มันมันเอาก็มา
ทุกคนดูแม่ดิ แม่อายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะ
อยากอยากอยากเป็นอย่างเนี้ย
แล้วดูว่าทำดิ และตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ
โอ้ย
นะทุกคนอ่าบ๊ายบายกันทุกคนกำลังกลับบ้านแล้วโบบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กำลังจะกลับบ้านแล้วไปเจอกันในคลิปหน้าบีบีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้บ๊ายบาย
ไปถ่ายรูปรวมก่อนเร็ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นกูตั้งกล้องมุมดีเอาเลย โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่กันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนนะคะพรุ่งนี้จะมีสมาชิกเพิ่มนะคะ
เป็น
น้องเบนนี่
สิบแล้วจะพรุ่งนี้เจอกันเป็นสิบคนแล้วคน
เฮ้ยแล้วต้องมีรถบัสปะวะ
เย
แล้วพรุ่งนี้โก่โบ อีโบกับกูบาจะถอยรถบัสให้
ถอยออกมาไงถอยถอยให้เฉย
ถอย ถอยที่อู่ไงถอยไปเฉยแล้วก็เอาเก็บเข้าไปเดิม
อ่าโอเคเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ เย้
ไปกลับบ้านบ๊ายบาย
เย้